ปาฏิหาริย์ อาจเกิดขึ้นได้ด้วยพลังความรู้ และด้วยความเชื่อมั่นในพลังนี้ปตท.จึงมุ่งมั่นนำความรู้สู่ชุมชน วันนี้ที่หมู่บ้านห้วยเขย่ง และอีกหลายโครงการของปตท.ก็เริ่มสร้างชุมชนให้ยืนได้ด้วยตัวเอง เราเรียนรู้ร่วมกับชุมชนเพื่อสังคมไทยแข็งแรง
เปิด 6 มาตรการ 6 เดือนฝ่าวิกฤต ฟรีน้ำไฟ รถเมล์รถไฟ ลดราคาแก๊สน้ำมัน สยามรัฐทำเพื่อประชาชนให้คุณอ่านฟรี ติดตามอ่านหนังสือพิมพ์สยามรัฐที่ร้านกาแฟชั้นนำทั่วกรุงเทพได้จนถึงสิ้นปีนี้ สยามรัฐคำต่อคำจริงกว่า ลึกกว่า
ท่านที่เคารพครับเทศบาลนครขอนแก่นร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 50 องค์กรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายมานิตวัฒนเสน ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 26 ประจำปี 2551 ในวันนี้ขอเชิญนักกีฬาเจ้าหน้าที่และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมต้อนรับท่านประธานในพิธีด้วยเสียงปรบมือดังๆ
ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านประธานในพิธีของเรานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับและแน่นอนนะครับในเมื่อเรามีวงโยธวาทิตที่มีความสามารถของโรงเรียนเทศบาลวัดกลางมาทั้งทีนะครับน้องๆก็จะมีความสามารถที่ให้พวกเราได้เห็นกันนะครับถึงพลัง
แห่งราชวงศ์จักรี และทรงแต่งตั้งนางคำแว่นขึ้นเป็นสนมเอก พุทธศักราช 2332 ท้าวพันทราบว่า นางคำแว่นธิดาของตน ได้ขึ้นเป็นเจ้าจอในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก จึงได้รวบรวมไพร่พลจำนวน 330 คน อพยพจากบ้านชีหล่นแขวงเมืองสุวรรณภูมิ มาตั้งอยู่บ้านบึงบอนหรือบึงแก่นนครในปัจจุบัน โดยขอขึ้นกับเจ้าพระยานครราชสีมา และบอกลงมายังกรุงเทพมหานคร
วันนี้ที่หมู่บ้านห้วยเขย่ง และอีกหลายโครงการของปตท.ก็เริ่มสร้างชุมชนให้ยืนได้ด้วยตัวเอง เราเรียนรู้ร่วมกับชุมชนเพื่อสังคมไทยแข็งแรง
เปิด 6 มาตรการ 6 เดือนฝ่าวิกฤต ฟรีน้ำไฟ รถเมล์รถไฟ ลดราคาแก๊สน้ำมัน สยามรัฐทำเพื่อประชาชนให้คุณอ่านฟรี ติดตามอ่านหนังสือพิมพ์สยามรัฐที่ร้านกาแฟชั้นนำทั่วกรุงเทพได้จนถึงสิ้นปีนี้ สยามรัฐคำต่อคำจริงกว่าลึกกว่า